มาแล้วครับขบวนสองห้าเก้านะครับ ขบวนสองห้าเก้านะครับมาในเวลา สี่โมงยี่สิบแปดนาทีนะครับต้นทาง ธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ โอ้ยแดงๆ มาแล้วนะครับ
สองห้าเก้าวันนี้ได้ดีเซลสี่ศูนย์หนึ่งหก
อื ม หัวเถิด จริงๆครับสี่ศูนย์หนึ่งหก
ไปเลย โอ้ โอ้ย การอย่างแบกแบก
ไปครับวิ่งร้อยกว่านะครับไปแล้ว ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับสองห้าเก้า